ค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวของที่ซื้อจากร้านพี่ริง ตรงสยามสแควร์นะคะโอเค เราก็เคยซื้อไปเยอะมากเลยนะ หลายครั้งอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูจากถุงนี้กันก่อนเลยถุงนี้ก็จะมีมินิไอติมนะคะของอีริกนะ เอ้ยของคอน นะของอะไรของอีริกนะคะ ลุมซาโลแล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้คือกล่องใหญ่มาก นี่ <laughs> เป็นกล่องสกุชชี่นะคะ แล้วก็ข้างในก็จะมีอันนี้นะคะ เป็นเค้กสองชั้นนะคะ มีสตรอเบอรี่ข้างบนนะ เป็นของมันแปลกมันน่ารักมากเลยนะ นี่เลยนะคะ ก็ต่อไปนะคะจะเป็น นี่เลยค่ะ เป็น tiger bun นะคะ คือที่จริงตรงนี้เป็นปิดนะ แต่ว่าเราแกะมานะคะ tiger bun นะคะ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะอันนี้เป็นแบบ สายไหมสายไหมนะคะ เป็นสายไหม เรียกไง สายไหมสายไหมหมากฝรั่งนะอุ้มไปแล้วมันจะเป็นหมากฝรั่งค่ะ โอเคต่อไปมันไม่ได้เสียนะ คือเรากินเหลือเท่านี้นะคะ ต่อไปจะเป็น แล้วอย่างหนึ่งเราทิ้งไว้หลายวันเริ่มมันแข็งแล้ว ต่อไปนะคะ กว่าจะมารีวิวคือแบบหลายวันมากเลยนะ อันนี้ได้มาหลายวันแล้วนะ เป็นเอ่อแอปเปิลนะคะเพื่อนๆแต่คิดว่าเป็นแอปเปิลธรรมดา มันคือแอปเปิลโดนกัดเราแกะมาให้ดู นี่แอปเปิลโดนกัดข้างๆนะ ของแท้นะคะ นุ่มสโล ของอะไรอ่ะ นี่นะคะ มีนี่ด้วยนะ โอเค ต่อไปนะคะจะเป็น อันนี้นะคะ นี่นุ่มสโลนะ เป็นไอติมนะคะของ ของอะไรอีกอ่ะ มันมีหลายแบบ ของ นุ่มสโลนะคะ ต่อไป ต่อไปจะเป็นถุงนี้นะคะ ถุงนี้ก็มีหลายอย่างอยู่ อันนี้ได้ได้แถมมานะ พี่หลิงบอกว่า เอ่อ ให้เป็นของขวัญวันปีใหม่นะ อันนี้ให้เป็นของขวัญวันปีใหม่นะคะ เป็นไอติมฟูจิของชวานะ ไม่รู้ไอติมอะไรเหมือนกันอะ ไอติมนะคะของซอฟครีม ไอติม soft serve นะ นี่ไอติม soft serve ของชวาค่ะ พี่หลิงให้เป็นของขวัญวันปีใหม่คือดีใจมากอะแล้วก็ชอบมากเลยนะ อันนี้อยากได้มาก ก็ ต่อไปนะคะจะเป็นเค้กยักษ์ของคิบุนะ เราซื้อมาเป็นสีนี้นะคะ สีม่วงค่ะ อันนี้ไม่ใช่เพิ่งไปมานะ คือไปมานานแล้วอะตั้งอาทิตย์เสาร์อาทิตย์หน้าแล้วนะอ่ะตั้งอาทิตย์หน้าแล้วนะ แล้วก็มีชิ้นนี้อีกนะคะ เป็นนี่ปอมปอมปุริน อันนี้ของ คอนนี่นะคะ แล้วก็ชิ้นต่อไป อันนี้เขาออกใหม่มานะ เป็นถั่วยาคูนะคะ ถั่วถั่วยาคู น่าจะอร่อย แล้วก็มีอันนี้นะคะ เป็นพับเด็กนะ พับแบบนี้เดี๋ยวเราแกะมาให้ดู อันนี้คือเราฉีกไปแล้วนะคะ ออก มาดูว่ามันเป็นยังไง ทำให้มันไม่อุดตันนะ หน้าไม่อุดตันนะ มันไม่ใช่สกุชชี่นะคะ โบกแบบ โบกรองพื้นอะไรอย่างนี้นะ คุชชั่นกันแดดอะไรเงี้ย โปะได้หมดเลยนะคะ มันนุ่มด้วยนะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้ เป็นออกใหม่ เป็นพับนะคะ อืม พับแบบนี้นะ เบบี้นะคะ ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้นะ เด็กก็ใช้ได้ค่ะ แต่ว่าเขาเน้นเลยนะว่าของเบบี้ โอเค คือเด็กแบบใช้ได้แน่นอน อะไรอย่างเงี้ย เบบี้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย